สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านการ์ตูนเรื่องกระรอกน้อยเก่งกาจทุกอย่างเลยตอนที่ 21 แล้วค่ะ คุณหนูอรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ เปิดหน้าต่างสักครู่เพื่อระบายอากาศนะคะ กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วห้องเลยนะคะ อะไรกันคะเนี่ย ว้าย มากมายเลย ดอกไม้พวกนี้คืออะไรกันคะ เอ๊ะ มีตุ๊กตากระรอกตัวใหญ่อยู่นี่นา ตายจริง ดินที่ภาคเหนือค่อนข้างแห้งแล้งดอกไม้หนึ่งช่อก็แพงมากแล้ว แล้วใครส่งดอกอโดนิสมามากมายขนาดนี้กันคะ ว้าว แทนแทนแทน พอดูใกล้ๆใหญ่กว่าเดิมอีก ใหญ่จริงๆด้วย นุ่มมากจนเหมือนจะถูกดูดเข้าไปเลย แถมยังมีลูกโอ๊กทองคำด้วย เอาสิ่งนี้ติดตัวไปอย่างเดียว ก็น่าจะสร้างกลุ่มการค้าที่หนึ่งกลุ่มแล้วนะ คงจะถูกใจของขวัญที่ท่านดยุคส่งมาให้สินะคะ นายท่านส่งมาให้ทั้งหมดนี่เลยเหรอคะ ค่ะ ส่งมาเป็นสิ่งตอบแทนที่คุณหนูทำอาหารให้ด้วยตัวเองค่ะ เมื่อวานได้เราออกมาทันทีแต่สุดท้ายแล้วก็เห็นค่าสูตรอาหารของเราสินะ ถ้าอย่างนั้นทั้งหมดนี้ก็คือ เงินลงทุนล่วงหน้า วันนี้เข้าพบนายท่านได้ทันทีเลยหรือเปล่าคะ ค่ะ คุณหนูฉันจะไปแจ้งเรื่องให้ค่ะ เขียนจดหมายขอบคุณท่านดยุคเหรอพ่อลูกคู่นี้อบอุ่นจริงๆ รับสิ่งนี้ไปด้วยนะคะนายท่าน ให้ฉันเหรอ เปิดเลยได้หรือเปล่า ค่ะ ให้จดหมายขอบคุณทันทีเลยเหรอ คงถูกใจในของขวัญมากสินะ แต่ก็เทียบไม่ได้กับความเอาใจใส่ที่ลูกน้อยแสดงให้เห็นเลย มือเล็กๆนั่นจะเขียนว่าอะไรนะ ขอบคุณนะคะคุณพ่อ คงต้องสั่งกรอบรูปมาเก็บซะ ตอนที่หนึ่งเมนูตุ๋น โอ้เมนูอาหารจากทูโบเรซัม ฉันได้รับของที่ส่งมาเมื่อเช้าเป็นอย่างดีค่ะ ในเมื่อได้รับเงินลงทุนล่วงหน้าแล้ว เราก็ต้องเขียนเอกสารนำเสนอเพิ่มเติมให้ชัดเจนสิ แล้วก็ต้องเจรจาหารืออีกครั้ง สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ดอกไม้หรือตุ๊กตา แต่เป็นที่อยู่อาศัยที่ปราสาทดยุค อยากได้อะไรอีกหรือเปล่า ได้โอกาสแล้ว ถ้าข้อเสนอของฉันเป็นประโยชน์ก็ขอสิ่งตอบแทนเป็นการอนุญาตให้อยู่ที่ปราสาทดยุคจนกว่าจะบรรลุนิติภาวะ ถ้าเป็นเรื่องนั้นก็ไม่ได้ อย่างน้อยก็แค่1 ปี ไม่ได้ โอ้ยสมกับเป็นกำแพงเหล็กแห่งภาคเหนือ สัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมอ่อนข้อให้แต่นิดเดียวในการทำธุรกิจนี้ คิดว่าครั้งนี้จะสำเร็จซะอีก ถึงจะขาดทุนแต่ก็ลองเสนอแค่1 เดือนดีไหม ถ้าต้องการ ฉันจะสร้างตึกที่เมืองปราสาทหลักให้ที่เมืองหลวง คะ ตึกของที่นี่มีโครงสร้างรูปแบบพิเศษที่เชื่อมต่อกันทั้งชั้นใต้ดินรวมถึงด้านในเทือกเขารอบๆ จากลักษณะภูมิประเทศของเมืองหลวงคงเลียนแบบโครงสร้างของปราสาทหลักไม่ได้ 100% แต่ถ้าลูกน้อยต้องการแค่ตึกที่คล้ายๆกันเราทำให้ได้อยู่แล้ว ไม่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องสร้างที่เมืองหลวง เราอุตส่าห์หนีออกมาได้แล้ว เรากลับไปอยู่ที่แห่งนั้น กับคนที่เคยฆ่าเราไม่ได้อีกแล้ว นายท่านให้ฉันอาศัยอยู่ที่นี่น่าจะ ถ้าบอกไปว่าประหยัดเงินมากกว่าจะดูไม่จริงจังหรือเปล่านะ ประโยชน์เป็นประโยชน์ต่อการสู้รบไม่ใช่หรอคะ ต่อสู้ค่ะ ที่ภาคเหนือมีการสู้รบเกิดขึ้นบ่อยแต่ต่างจากดินแดนอื่นไม่ใช่หรอคะ ถึงจะออกไปสู้ด้วยตัวเองไม่ได้ แต่ก็ช่วยด้วยวิธีอื่นได้ค่ะ อีกอย่างหมัดฉันค่อนข้างหนัก ต่อให้ต้องออกไปสู้รบก็ไม่เป็นภาระหรอกค่ะ นี่ไงหลักฐาน หมัดที่เบาเหมือนปุยนุ่นนั่นจะทำอะไรได้ คงคิดว่าแม้ร่างกายจะอ่อนแอแต่ก็เป็นถึงทายาทของนักรบผู้มีเกียรติสินะ ทำไม ถึงน่าเอ็นดูขนาดนี้ วันนี้ฉันมีธุระต่อพอแค่นี้ก่อนละกัน กลับไปพักผ่อนแล้ว ค่ะ ขอบคุณที่สละเวลาให้ค่ะ อะไรกัน แค่แตะแป๊บเดียวเอง แต่ความอบอุ่นยังคงหลงเหลืออยู่ ไม่จางหายไป วันต่อมา วันต่อต่อมา วันต่อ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 มา โอ้โห ของอะไรมากมาย วันต่อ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 มา อุ้ย วันนี้ท่านดยุคก็ส่งของขวัญมาให้อีกแล้วนะคะ โครงเคลง โอ้ my god อะไรเนี่ย ระดับนี้ไม่ใช่แค่ของขวัญธรรมดาที่มาพร้อมน้ำใจแล้ว นี่จะต้องเป็น สัญญาณบอกว่าถ้ารู้ตัวก็รับของพวกนี้แล้วออกไปซะ อย่าแม้แต่จะฝันว่าจะได้อาศัยอยู่ที่ปราสาทดยุครับของพวกนี้แล้วไสหัวออกไป จะยอมแพ้ตอนนี้ไม่ได้ ต้องบอกความประสงค์ของเราออกไปอย่างชัดเจน นายท่านสวัสดีค่ะ ข้างหลังนั่นคืออะไร ฉันนำสิ่งของที่ได้รับจนถึงตอนนี้มาคืนให้ค่ะ เอามาคืนทำไมล่ะ ฉันขอบคุณสำหรับของขวัญแต่มันมากเกินกว่าสิ่งที่ฉันต้องการค่ะ ฉันไม่ได้อยากได้สิ่งของเหล่านี้ ฉันต้องการขออนุญาตให้อาศัยอยู่ที่ปราสาทดยุคค่ะ ลูกน้อย ตลอดช่วงที่ไม่ได้เจอกันก็โตขึ้นเยอะเลยสินะ แต่อุ้มด้วยตัวเองครั้งสุดท้ายก็ตอน3 ขวบ เหมือนเพิ่งหัดเดินเมื่อวานซืนเอง ต้องใจแข็งเข้าไว้ แต่ยิ่งเห็นลูกน้อย อีกด้านหนึ่งในจิตใจ ก็มีความ ที่เสียดายที่ไม่ได้อยู่เคียงข้างคอยเฝ้าดูลูกน้อยเติบโต และตอนนี้ก็ยังไม่ถึงฤดูหนาวด้วย ให้ลูกน้อยอยู่ข้างๆตลอดช่วงที่ยังอบอุ่นก็คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง อะไรกันทำขนาดนี้แล้วยังไม่มีท่าทีอะไรเลย หรือว่ายอมให้ฉันอยู่ที่นี่แล้ว ไม่ได้แม้แต่น้อยเลยหรอคะท่านพ่อ พอได้ยินคำว่าท่านพ่อออกมาจากปากลูกน้อยก็ใจแข็งไม่ได้อีกต่อไป ฉันจะทำตามที่เธอบอก ให้อยู่ได้จนกว่าฤดูหนาวจะมาถึง ว้าว จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ คิดไม่ถึงเลยว่าจะชอบใจขนาดนี้ โล่งใจไปพักหนึ่งเป็นการเจรจาที่ยาวนานจริงๆ กว่าจะถึงฤดูหนาวก็เหลือเวลาอีกประมาณ1 เดือนหรือเปล่านะ ถึงระยะเวลาจะสั้น แต่เราก็แค่หาข้อเสนออื่นเพื่อให้ได้อยู่ต่อไปเรื่อยๆก็ได้ เอาของขวัญกลับไปด้วย ไม่ค่ะ ในเมื่อให้ที่อยู่อาศัยแล้วฉันไม่ต้องรับของพวกนี้ก็ได้ค่ะ เอาไปซะ รับทั้งหมดนี่เลยได้จริงๆหรอคะ ใช่ ถ้างั้นถ้ารับของขวัญไม่ได้ รับไปเลยไม่ต้องลำบากใจ คือฉันรู้ว่ามันอาจจะดูไร้ความเกรงใจที่ผู้รับพูดอย่างฉัน แต่ครั้งต่อไปไม่เอาสิ่งของพวกนี้นะคะ แต่ขอเป็น ได้หรือเปล่าคะ อ่ะ เข้าใจแล้ว ฉันจะจำไว้ เอ้ยเบตตี้ขออะไรกับท่านพ่อทุกคน เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปตอนที่ 22 ต่อเลยนะคะ มาค่ะทุกคนตอนที่ 22 เมืองหลวงของอาณาจักรแอสทรัมจงเจริญ อาณาจักรแอสทรัมจงเจริญ กษัตริย์ทรงพระเจริญ กษัตริย์ทรงพระเจริญ เสียงต้อนรับของเหล่าราษฎรดังมากมาย ใช่เพคะ ทั้งหมดนี้ก็เพราะชัยชนะที่ได้รับมาจากการปกครองของฝ่าบาท จึงเป็นเสียงโห่ร้องยินดีให้กับวีรบุรุษของอาณาจักรเพคะ <laughs> ราชินีเยินยอกันมากเกินไปแล้ว นาโตดุสแลงแอสทรัม กษัตริย์แห่งอาณาจักรแอสทรัม ครั้งนี้ดยุคราชสีทองคำก็ทำได้ดียอดเยี่ยมอีกแล้วใช่ไหม ใช่แล้วท่านผู้บัญชาการที่ไม่เคยพ่ายแพ้ ชัยชนะครั้งนี้ก็เป็นเพราะท่านดยุคอัสลานทั้งหมด ฝ่าบาท ก็แค่คำพูดของเราราษฎรผู้โง่เขลาที่ไม่รู้อะไรเลยเท่านั้นอย่าใส่ใจเลยเพคะ และหม่อมฉันวางแผนเอาไว้หมดแล้วเพคะ แผนเธอเนี่ยนะ เพคะ เพราะฉะนั้นวางพระทัยเถอะเพคะฝ่าบาทของหม่อมฉัน ต้องทำให้ดีนะ เพื่อจัดการปัญหาได้อย่างสมบูรณ์แบบเข้าใจหรือเปล่า ริเตอร์ พะยะค่ะเสด็จแม่ไม่ต้องเป็นห่วงพะยะค่ะ เพราะทุกอย่างถูกเตรียมไว้หมดแล้ว คฤหาสน์เออร์ซีลอต เมินคำพูดของฉันหรือไง บอกไปแล้วนี่ว่าอย่าเพิ่งมาหาสักระยะหนึ่งจะได้ไม่ตกเป็นที่สงสัย ก็ใช่ครับ แต่ผมแอบมา ไม่ต้องห่วงครับท่านเอิร์ล ผมไม่ได้บอกใครว่าผู้ร้ายที่วางเพลิงโกดังเสบียงในวันนั้น คือลูกสาวของผมไม่รู้ว่าก่อนตายเธอทำงานตามที่สั่งอย่างเรียบร้อยหรือเปล่า จึงไม่กลับมาแม้กระทั่งทำศพเพคะ แล้วจะขอให้เห็นใจอย่างนั้นเหรอ โธ่ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ผมก็แค่ ขอให้จ่ายเท่าจำนวนที่สัญญาไว้ ลูกสาวของผมเป็นห่วงน้องมาก เพราะฉะนั้นถ้าให้เงินเป็นจำนวนที่ไม่น่าผิดหวัง ลูกคนที่ตายไปแล้วก็คงดีใจในภพหน้า เข้าใจ ฉันให้เยอะกว่าที่พูดอยู่แล้ว มาเอาไปสิ ขอบคุณครับนายท่าน เตรียมเงินที่จะให้ผมคนนี้ไว้แล้วงั้นเหรอ ความเอื้อเฟื้อของเราชนชั้นสูงจะกว้างเหมือนท้องฟ้า ชื่อ อ๋อ ค่ะ นี่มันอะไรกัน ฝากไปทักทายลูกสาวด้วยนะ ท่านเอิร์ลมีแขกมารออยู่ที่ห้องรับรองครับ ผมเก็บกวาดเองครับ ฝากด้วยแล้วกัน แขกงั้นเหรอ เธอบอกว่ามาจากเมืองหลวง ต้องทำยังไงดีนะ ถึงจะยืดเวลาอยู่ที่ปราสาทดยุคออกไปได้ ไม่ใช่แค่กี่เดือนหรือกี่ปี ยังไม่ได้ทำความสะอาดที่ไหนอีกเลย ห้องรับแขกครับ เราต้องการวิธีอยู่ที่นี่ต่อไปประมาณ10 ปี และถ้าจะทำอย่างนั้น ไม่ได้การแล้ว ปิ้ง หลบไปยังสถานที่จะมีสมาธิมากกว่านี้ดีกว่า จิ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 ดีเลยประมาณนี้แหละ นานๆที่จะได้ขึ้นมายังที่สูงแบบนี้ อากาศเย็นเหมือนกันนะนึกถึงตอนที่อยู่เมืองหลวงเลยวันหนึ่งที่เราวันไหนที่เราคนใช้อารมณ์ไม่ดีแล้วทำตัวสะดุดตาเราก็จะกลายเป็นสนามอารมณ์ ก็เลยต้องขึ้นไปซ่อนตัวในที่สูงก็คือบนต้นไม้นั่นเอง ไม่มีใครตามหาเราเจอไม่มีใครรังแกเราได้เพราะที่นี่คือสถานที่พักผ่อนเพียงหนึ่งเดียวจิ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 เหมาะกับการอยู่เฉยๆโดยไม่คิดอะไรกลิ้งไปกลิ้งมาจิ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 มัวอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะจิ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 เราออกมาเพื่อวางแผนอยู่ระยะยาวนี่นะจิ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 รีบลุกไปดีกว่าอ๋อ เฮ้ นั่นอะไรกัน ท่านพ่อ นายท่าน ตรงนี้คือห้องทำงานนี่นะกระดาษบันทึกเยอะมากเลย ริกิต้าเดลโดเชียเหมือนจะเป็นชื่ออะไรกันนะ เบตตี้ ความหมายก็คือพรแห่งความสุข ได้ยินเมื่อไหร่ก็สัมผัสได้ถึงความรักครับ คุ้มค่ากับการที่นายท่านทุ่มเทไปเวลานาน ยิ่งไปกว่านั้นน่าอัศจรรย์ใจมากครับ มีชื่อที่เลือกไว้มากมาย แต่คุณหนูกลับใช้ชื่อนายท่าน ถูกใจมากที่สุดอยู่ ท่านพ่อกับชื่อของเรา แต่ก็น่าเสียดายที่ไม่ได้ตั้งให้คุณหนูด้วยตัวเองครับ แต่พอชื่อไปหาเจ้าของแบบนี้ชื่อว่าเบตตี้ คงเป็นชื่อที่เหมาะกับโชคชะตาของคุณหนูแน่ๆเลยครับ รู้สึกเหมือนเมื่อวานซืนเองที่มีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะมานั่งคิดชื่อคุณหนูอยู่ตรงนี้ตลอด ผ่านไปประมาณ8 ปีแล้วสินะครับ ในภาคเหนือแห่งนี้คงมีแค่คุณหนูคนเดียวที่ได้รับความทะนุถนอมอย่างนี้ครับ นายท่านด้านนอกหน้าต่างมีอะไรอยู่หรอครับ ก็ไม่มีอะไรนะ คิดว่าจะเข้ามาก็เลยเปิดหน้าต่างไว้ แต่ไปแล้วสินะ ไม่อยากจะเชื่อ ชื่อของเราเป็นชื่อที่ท่านพ่อทุ่มเทตั้งขึ้นมาตลอดหลายปี ก่อนย้อนอดีตเราได้รับชื่อนี้มาตอน10 ขวบ ก็เลยคิดว่าเป็นสัญลักษณ์ของความไม่ใส่ใจ แต่ตอนนี้อายุแค่8 ขวบ แม้แต่ในสถานการณ์วุ่นวายที่สงครามยังไม่สิ้นสุดลงก็ยังใช้เวลาคิดอีกตั้ง2 ปี ท่านไม่ได้ลืมเรา แต่ กลับจำเราได้อยู่เสมอ บางที ท่านพ่ออาจจะไม่ได้เกลียดเราขนาดนั้น ทุกคนตอนที่ 22 จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ 23 24 นะคะ เดี๋ยวเราขอพักเบรกแป๊บหนึ่งนะ ไว้เจอกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย